I'm stuttering, oh, oh, oh.
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายของน้องหมากันแล้วนะครับผมก็อดนึกถึงเธอคนนี้ไม่ได้ครับที่มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติเลยนะครับแต่จะเป็นใครนั้นไปพบกับเธอเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัมพร หญ้าผานะคะ ชื่อเล่นชื่อแจ็คค่ะ ตอนนี้เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติค่ะ ค่ะ มีน้องหมา3ตัวนะคะ ตัวนี้ชื่อเฟียต้าค่ะซนมาก แล้วตัวที่2บุญหนุนค่ะ ตัวเมียจะเรียบร้อยหน่อย แล้วก็ตัวที่3น้ำโชคค่ะ ที่เลือกเลี้ยงพันธุ์ปอมก็เพราะว่าเป็นหมาพันธุ์เล็ก แล้วก็ว่ามันน่ารักขนมันนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
And dangerous. If you're one of us, then roll with us, 'cause we make the hipsters fall in love.
ก็วีรกรรมนะคะ ก็เฟียต้ากับน้ำโชคจะเป็นผู้ชาย แล้วบุญหนุนจะเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็วิ่งกัดเพื่อที่จะแย่งผู้หญิงกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ น่ารักมากค่ะ เวลาเรานอนเขาจะขึ้นไปนอนบนแขนเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาหัวซบทุกตัวเลยค่ะ เป็นเหมือนกันขี้อ้อน
แล้วสรุปใครได้หญิงไปครับ
เฟียต้าค่ะ ตัวใหญ่กว่า น้ำโชคยังเด็กค่ะ ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็น <laughs> ก็วันว่างๆก็จะพา3ตัวเล็กค่ะไปวิ่งเล่นกับนักวอลเลย์ค่ะ แล้วบางวันพวกพี่ๆเขาจะเอาบุญหนุนไปนอนที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีเวลาว่างก็อยากจะพาน้องหมาไปทะเลนะคะ เพราะอยากให้เขาวิ่งเล่นทรายค่ะ เพราะเขายังไม่ค่อยได้วิ่งเล่นอะไรแบบนั้นนะคะ
I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor, like it's your last.
ก็ถ้ามีการแข่งขันกีฬาเกี่ยวกับสัตว์ก็ วิ่งค่ะ หมาหนูชอบวิ่งมากกว่า <laughs> ไม่ค่อยชอบทำอะไร วิ่งเยอะ ถ้าไปแข่งวิ่งก็คงเฟียต้าคงได้เหรียญทองแน่นอนค่ะ เพราะว่าวิ่งเร็วมาก
And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like
ก็ถ้าเล่นวอลเลย์บอลกับเลี้ยงหมาหรือว่าวอลเลย์บอลค่ะ ยากกว่าเยอะสำหรับน้องหมาก็เปรียบเสมือนลูกอะค่ะ เพราะว่าให้ความอบอุ่น เพราะเขาก็นอนกับเราทุกคืนนี้ค่ะ พอเห็นหน้าเราก็มีความสุขหายเหนื่อยค่ะ ก็อยากฝากบอกคนที่เลี้ยงสุนัขนะคะ ก็มีเขาแล้วก็ดูแลรักเขาให้มากๆค่ะ เพราะว่าไงเขาก็มีชีวิต เขาก็คือความสุขของเราอะค่ะที่เราเลือกเลี้ยงเขาอะค่ะ
I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know?
ก็ตอนนี้ก็เหลือแข่งอีกแมตช์เดียวอะค่ะ เหลือแข่งคัดเวอร์กลางปีค่ะ วันที่ 7 ถึง 17 เดือนกันยาค่ะ ที่คาซัคสถานค่ะ ขอฝากคนรักน้องหมากับแฟนคลับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ก็เป็นกำลังใจและช่วยเชียร์พวกเราด้วยค่ะ พวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดเหมือนที่ผ่านมาค่ะ เพื่อคนไทยทั้งประเทศค่ะ
Sparking up a rhythm, baby.
แหมเป็นน้องหมาที่แสบซนใช้ได้เลยนะครับสำหรับน้องหมาคุณแจ็คกี้เนี่ยนะครับแต่ก็น่ารักน่าหยิกไม่เบานะครับคุณผู้ชมที่เลี้ยงน้องหมาก็อย่าลืมเอาใจใส่กับน้องหมาที่บ้านเหมือนกับคุณแจ็คกี้ด้วยนะครับ
Take me down like I'm a domino.
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็เดินชมนะคะรีสอร์ทของพี่เนี่ยพักใหญ่ๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ลูกโป่งอยากให้ฝากถึงแฟนๆรายการหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาใช้บริการสระน้ำหรือว่า
อืม
อยากจะมาดูน้องหมาลาบราดอร์เนี่ย
ได้ค่ะ
มาที่นี่อยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
อ๋อ ค่ะตอนเราจะอยู่ถนนนิมิตรใหม่อะนะคะซอยนิมิตรใหม่32สระว่ายน้ำเปิด10โมงค่ะรับตัวสุดท้าย5โมงเย็นนะคะแล้วน้องว่ายได้ถึง6โมง6โมงครึ่งอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลย
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีบริการแท็กซี่ด้วยนะคะก็สามารถไปรับถึงที่บ้านได้เลยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากพาน้องหมามาออกกำลังกายนะคะ ก็มาที่นี่ได้นะคะ DD Pride ค่ะ
ได้ค่ะเพราะเรามีทั้งที่วิ่งเล่นแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยากให้น้องหมาได้วิ่งเล่นแก้เครียดมาเลยค่ะที่นี่เรามีบริการทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าเด็กๆนะคะ จากคอมโมจินะคะ แล้วก็เสื้อผ้าลูกโป่งนะคะจากเทปป้าค่ะ วันนี้ลูกโป่งต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่พาลูกโป่งแล้วก็ลูกๆนะคะ ได้มาเดินเล่นแล้วก็ให้น้องหมาได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้นะคะ ลูกโป่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย เอาเด็กๆเฮา
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ รายการ Pet Lover by Jerhigh ก็มีกิจกรรมดีๆ ของคนรักน้องหมามาฝากกันค่ะ กับที่นี่ค่ะบ้านใต้มุ้งฟ้า เพราะว่าที่นี่เขามีน้องหมาจรจัดอยู่กันมากมายถึง 500 ตัวเลยนะคะ และครั้งนี้นะคะเราก็ได้นักแสดงสาวสวยหน้าหวานอย่างน้อง Marie Broenner ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ พาแฟนคลับมาทำบุญกับน้องหมาที่นี่กันค่ะแม่ทั้งสวยทั้งใจบุญแบบนี้อยากจะทราบแล้วล่ะสิคะว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจให้น้องเขาอยากจะมาทำบุญกับบรรดาน้องหมาที่นี่ค่ะ
อยากจะมาที่นี่เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนชอบน้องหมาอยู่แล้ว แล้วพอปรึกษากับแฟนคลับก็มีหลาย ๆ คนที่อยากจะมาช่วยเหมือนกัน แล้วที่นี่เขามีหมาตั้ง 500 กว่าตัว แล้วเลี้ยงดูอยู่คนเดียว ก็อยากจะมาช่วยเหลือเขาในเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือว่ามาช่วยดูหมา มาช่วยดูบรรยากาศ แล้วก็ช่วยบอกให้คนอื่นบอกต่อด้วยค่ะ ว่าที่นี่เขาต้องการความช่วยเหลือ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันที่จะป้องกันไม่ให้มันมีลูกหมาเพิ่มขึ้นที่ไม่มีเจ้าของก็ อาจจะพาหมาที่อยู่บริเวณบ้านหรือว่าหมาในบ้านตัวเอง พาไปทำหมัน เพื่อที่จะ ไม่มีลูกเพิ่มเติมแล้วมันจะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสงสารแบบนี้อีก คนเราเนี่ยเราสามารถที่จะหาอาชีพทำเราสามารถที่จะทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง แต่ว่าน้องหมาเนี่ยมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อันนี้ยังไม่เคยเข้าไปข้างในเลยนะคะ ก็ search มาจากในเว็บ ซึ่งที่นี่ก็ดูเป็นที่ที่น่าจะต้องการความช่วยเหลือที่ด่วนที่สุด ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ เป็นส่วนร่วมแล้วก็ที่จะมาช่วยกันทำบุญในวันนี้ค่ะ
I know your time is precious, but give me just a second. I need to straighten things out with you.
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟ้าแล้วนะคะ การเลี้ยงดูน้องหมาทั้ง 500 กว่าตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมาก
ส่วนมากนี่หมาที่เลี้ยงเนี่ยมาจากไหนอะคะ
ส่วนมากมีคนเอามาทิ้งเขาค่ะ มาทิ้งเขาที่นี่เพราะว่ารู้ว่าที่นี่เมื่อเอาเขามาทิ้งเสร็จแล้วเราก็ไม่ไปทิ้งที่ไหนเราก็ต้องเลี้ยงเขา
จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราเอาหมามาทิ้งไว้ให้คนอื่นเลี้ยงเนี่ยมันแค่กลายเป็นภาระที่ใหญ่มากๆที่หนักมากๆของคนอื่นแทนที่เราจะเอามาปล่อยไว้หรือเอามาทิ้งไว้ให้คนอื่นเลี้ยงเนี่ยเราช่วยกันรับผิดชอบดีกว่าไหมคะหรือว่าเราช่วยกันเลี้ยงหมาตัวไหนที่อยู่แถวบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเราก็ช่วยดูแลมันให้ดีไม่ก็ช่วยทำหมันให้มันเพื่อที่จะไม่ให้มันออกลูกอีกเราก็อย่ามาปล่อยไว้ให้คนอื่นต้องรับผิดชอบแทนเลยค่ะก็วันนี้นะคะมารีก็ชวนแฟนคลับนะคะมาร่วมกันทำบุญช่วยเหลือน้องหมาเราตั้งใจที่จะสื่อออกไปให้คนได้รู้มากขึ้นว่าที่นี่เนี่ยต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของต้องการให้ทุกคนมาช่วยกันบริจาคสิ่งของแล้วก็ทุนเพื่อที่จะย้ายน้องหมาไปที่กาญจนบุรีนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแล้วถ้าใครที่ได้มาดูบรรยากาศที่นี่ รับรองได้เลยค่ะว่าทุกคนจะใจอ่อนแล้วก็อยากจะช่วยเหลือน้องหมาอีกอะค่ะ
คนก็อิ่มบุญน้องหมาก็อิ่มท้องกันไปทุกตัวแล้วนะคะสำหรับบรรดาน้องหมาที่บ้านใต้มุ้งฟ้า ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ต้องขอปรบมือดังๆให้กับน้องมารีคนสวยสักหน่อยนะคะ ที่ชวนแฟนคลับมาทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ ทั้งสวยทั้งใจดีแบบนี้เอาใจชาว Pet Lover by Jerhigh ไปเลยค่ะ
สุนัขก็เป็นชีวิตหนึ่งที่มีหัวใจเขาก็รักเราจริงๆนะครับคือคนเราอาจจะรักสุนัขเนี่ยเฉพาะเวลาที่มันน่าเอ็นดูพอเริ่มเบื่อแล้วก็เรียกว่าอะไรไม่สนใจเขาเหมือนเดิมแล้วก็พอไม่เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วหรือว่าตัวเองไม่มีเวลาให้เขาแล้วก็เอาไปปล่อยผมรู้สึกว่าเหมือนทิ้งลูกตัวเองอะฮะเพราะสำหรับสุนัขแล้วเนี่ยเหมือนเราเป็นพ่อเป็นแม่เขาอะฮะมันไม่ควรทอดทิ้งฮะ
คิดว่าคนเราไม่ควรที่จะแบบเหมือนทอดทิ้งมันนะคะ ถ้าเราที่จะเลี้ยงมันแล้วก็ควรที่จะเลี้ยงมันให้เต็มที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ